ป๊าพีพีเล่าเองสาเหตุมาเข้า ไอ ซี ยู ขอบคุณทุกกำลังใจหายดีสามารถกลับบ้านได้ป๊าพีพีเล่าเองทับก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากสำหรับครอบครัวของนักร้องชื่อดังพีพีกฤษอำนวยเดชกรที่ได้ออกเผยว่าคุณแม่ป่วยและอยู่ใน ไอ ซี ยู ขณะนั้นแพทย์ยังไม่สามารถสรุปอาการได้ว่าจะป่วยเป็นอะไรตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ท่ามกลางกำลังใจของแฟนคลับที่ส่งให้ล้นหลามล่าสุดคุณพ่อมนตรีคุณพ่อของพีพีได้โพสต์ข้อความลงใน ไอ จี เล่าว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมในวันที่ม้าเดือนป่วยตอนที่หนึ่งวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันยี่สิบสามเป็นวันแรกที่เราสองคนเดินเข้าโรงพยาบาลหลังจากกลับจากออสเตรเลียโดยก่อนกลับสองวันม้ามีอาการเป็นไข้ต่ำๆทานยาแก้ไขทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงหมอตรวจว่ามีเกล็ดเลือดต่ำคาดว่าเป็นไข้เลือดออกนอนพักที่รอพอสองคืนผลแลบแจ้งว่าไม่เป็นไข้เลือดออกโควิดไข้หวัดใหญ่พอวันที่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันยี่สิบสามตอนเจ็ดโมงเช้าป้าปลุกมาให้ตื่นเพราะคิดว่าเมื่อวันจันทร์นอนเยอะเกินไปทั้งทั้งที่ไม่ได้ทานยาอะไรเลยนั่งคุยกับม้าม้ามีอาการจำเหตุการณ์เมื่อวานไม่ได้จำไม่ได้ว่าพีพีกับพี่เพชรมาเยี่ยมเลยเรียกหมอทางด้านสมองขึ้นมาปรึกษาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาได้พาม้าไปสแกน เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อหาสาเหตุผล เอ็ม อาร์ ไอ สมองไม่มีเส้นเลือดอุดตันใดๆได้ปรึกษากับคุณหมอต่อจึงได้ทำการเจาะไขสันหลังเพื่อหาว่าติดเชื้อจากเชื้อโรคใดๆ ผลของไขสันหลังไม่พบเชื้อไวรัสแบคทีเรียใดๆ แต่พบว่าไขสันหลังมีค่าแรงดันผิดปกติ ทราบแน่ชัดว่าสมองต้องมีการอักเสบแน่นอน จึงติดเครื่องวัดคลื่นสมอง พบว่ามีคลื่นชักที่ผิดปกติเป็นจำนวนสูงมากจึงอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ในคืนนั้น พอตอนเช้าอาการคลื่นชักไม่ได้ลดลงแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นโรค autoimmune disease โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง หลังจากนั้นม้าเดือนต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ทั้งหมด สิบหก วัน เพื่อรักษาโรคที่เกิดขึ้นผ่านช่วงวิกฤตไปอย่างยากลำบาก พวกเราทั้งสามคน ป๊า พอขอน พีพี อยู่ในช่วงที่เครียดที่สุดในชีวิตไม่นึกเลยว่าลูกทั้งสองคนจะเข้มแข็งได้ขนาดนี้ทั้งสองคนคอยให้กำลังใจป๊าในวันที่จิตใจอ่อนแอที่สุด และในที่สุดก็ถึงวันที่ม้าเดือนหายจากอาการของโรคและสามารถกลับบ้านได้แล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมในวันที่ม้าเดือนป่วยตอนที่สองถึงแม้ว่าจะมีอาการหลงลืมเหตุการณ์ต่างๆไปบ้างและร่างกายต้องการเวลาฟื้นฟูเพื่อให้กลับได้ดั่งเดิมพวกเราทั้งสี่คนอยากจะขอบคุณบุคคลหลายฝ่ายเป็นจำนวนมาก คณะบุคคลแรกที่ต้องขอบคุณคือโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นโรงพยาบาลที่เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยส่งผลวินิจฉัยต่างๆได้อย่างรวดเร็วถูกต้องแม่นยำขอขอบคุณนายแพทย์อัศวินภูวัฒนสารผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพที่ดูแลอำนวยความสะดวกในทุกเรื่องและขอขอบคุณทีมคุณหมอและพยาบาล ไอ ซี ยู แปด ทุกคนที่ดูแลและรักษาอาการม้าเดือนให้หายเป็นปกติขออนุญาตเอ่ยนามคณะแพทย์ท่านที่หนึ่งแพทย์หญิงปฏิมาออนวันหโนไทยท่านที่สองผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยสิทธิ์ศิวากรท่านที่สามแพทย์หญิงจันจิราสาธุโรจิตโตท่านที่สี่นายแพทย์ยอดปิ่นโรจน์และคณะคุณหมออีกสิบห้าท่านที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ครบคณะที่สองที่อย่างขอบคุณญาติทุกๆท่านและเพื่อนทุกคนทุกวงการที่คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นเพื่อนคอยหาเสบียงให้คอยเป็นกำลังใจในช่วงที่หมดกำลังใจคณะที่สามเพื่อนเพื่อนของเพชรและพีพีที่ไม่ว่าจะติดธุระอะไรว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาพี่เบลบิวกินปาพนัทมาพิงพี่โอบพี่เจเจพี่ต้าหนิงพี่บีพี่หวานพี่กบพี่เพลินพี่ฤทธิ์แยมและอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามและสุดท้ายที่อยากขอบคุณคือกำลังจากแฟนคลับของพีพีทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกคนที่ส่งกำลังมาให้ทั้งในอีก เอ็ก เฟซบุ๊ก และในทุกช่องทางอยากบอกว่าได้รับกำลังใจนั้นของทุกคน แต่ที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะสื่อสารใดๆออกไปได้ทั้งสิ้นตั้งใจว่าจะไม่เล่นสื่อใดๆทั้งสิ้นจนกว่าม้าเดือนจะออกจากโรงพยาบาลปล.ขออภัยทุกคนที่ในช่วงวิกฤตทราบว่าทุกคนเป็นห่วงบางครั้งไม่ได้รับสายหรือตอบกลับใดๆรับทราบความห่วงใยของทุกท่านจริงๆขออภัยมาณที่นี่ด้วยครับปล.ม้าเดือนฝากบอกว่าอีกไม่นานม้าจะกลับทวงบัลลังก์ของม้าคืน